แวะเบรกแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่คาเฟ่มันดีกล่องกลางทุ่ง เก๋ไหมล่ะชื่อ เป็นคาเฟ่นะคะ รอบล้อมไปด้วยทุ่งนาเขียวเขียวนี่สวยมากเลยอะแล้วคาเฟ่น่ารักมากเลยอะเนี่ยคือก็แบบจะมีที่นั่งริมนาอย่างนี้ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นเหมือนแบบเตียงตาข่ายใช่ป่ะคะ เนี่ยแล้วก็มีบ่อน้ำพุแล้วก็จะเป็นเนี่ยที่นั่งรอบๆนาเลยอ่ะเอ้ยน่ารักอ่ะวิวแบบเขียวเขียวทุ่งนา โอ้ น่ารักน่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าสั่งอะไรคุณเฮีย เดินไปสั่ง เนี่ยวิวเนี้ยแล้วก็นั่งมองนาเลิศว่ะ ไปซื้อที่นามั่งดีไหม หาตังค์ก่อน <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะว่าสั่งอะไรมากิน และนี่คือ เมนูของเรานะคะ อเมริกาโน่ ลิ้นจี่โซดากับคาปูชิโน่ค่ะ ต่อด้วยเค้กบลูเบอร์รี่ crumble และวิวทุ่งนา ดีอ่ะ <laughs> feel ดี feel ดี ชอบชอบชอบ คาเฟ่น่ารักมากเลยนะคะ มีชั้นบนด้วยนะ ต้นไม้เยอะๆสวนโอ้น้องออมเต็มเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ น่ารักเชียว มีชั้นบนด้วย น่ารักดี ต้นไม้เยอะแยะเลย ไม่ไหวแล้วร้อน <laughs> ไปก่อนดีกว่า นี่นะคะชื่อร้าน แวะมาได้เลย มาต่อกันอีกคืนจ้า ตอนนี้อยู่ที่เขาค้อนะคะ เช็คอินโรงแรมแล้วนะคะ ชื่ออาคีรี นายา <laughs> อาคีรีนายา รีสอร์ทค่ะ เขาค้อ ทางขึ้นก็จะคึกคักคึกคักคืนคืนคืนนิดนึง นะคะ น่าจะมีกล้องหน้ารถอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวลองให้เฮียตัดดูนะคะ น่ารักมาก น้องเป็นเจ้าของผู้หญิงน่ารักบริการดีมากตั้งแต่เริ่มรับสายเลยค่ะถ้ามันไม่ถูกแจ้งนะคะเลี้ยวทางนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้เปิด GPS ตรงนี้ตรงนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย จะแบบน่ารักมาก แล้วก็โรงแรมวิวดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูจากฝั่งนู้นก่อน นู้น เห็น อ้าวลืมชื่ออีกแล้ว กังหันลมค่ะ <laughs> ทุ่งกังหันลมเขาค้อลิบๆเดี๋ยวพาเดินไปอีกทีเพราะว่าพระอาทิตย์เรากำลังจะตกเดี๋ยวเฮียจะไปเก็บภาพ นะคะ อันนี้จะพาไปดูในห้องนอนก่อนหมอว่าเลือกเป็นหลังที่4ห้องน่ารักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นมา ชอบจังเลยต้นไม้เยอะ เราอยู่ใกล้ที่จอดรถด้วย สัมภาระเราเยอะมาก ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูในห้องนอนกัน โรงแรมแต่งน่ารักนะ รีสอร์ทแบบน่ารักอะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี่โอเค เข้ามาใช่ไหม เราก็จะมีเตียงนอนใหญ่มาก เตียงนอนใหญ่ โอเค ก็มีของชาไอ้อ๋อ sorry อันนี้ก็จะเป็น แก้วน้ำ ที่กาแฟนะคะกระติกน้ำร้อนและตู้เย็น แล้วก็นี่เตียงนอน ขอตัดไปที่ห้องน้ำก่อนนะ ห้องน้ำก็คือแบบใช่อะเหมือนเราอยู่บ้านจริงๆ เหมือนเราอยู่บ้านห้องน้ำใหญ่ มีครบทุกอย่างนะคะ ติ้ง เครื่องทำน้ำอุ่น หลอด แต่จะบอกว่าเดินพอขึ้นมาบนเขาอากาศแบบเย็นเลยนะคะ มีกล่องยาน้อยๆด้วยนะคะ มียาแก้ปวดหัว มีเบตาดีน อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ แล้วก็มี ยางมัดผม ไม้ปัดหู ไม้จิ้มฟัน ทิชชู่ อันนี้คือ เบอร์ห้องของเรา ก็ตู้เสื้อผ้า ทีวี ไดร์เป่าผมนะคะ เมนูอาหาร ผ้าขนหนู และตาชั่งค่ะ ประหนึ่งโรงแรม5ดาวมีตาชั่งด้วย น่ารักอะ ไม่อยากชั่งตอนนี้ <laughs> ชอบชอบชอบ ใส่ใจมากๆ เป็นไงล่ะ พาโนรามาเต็มๆ นี่เลย โต๊ะนั่งทานข้าวนะคะ ไปค่ะ พาไปเดินดูรอบๆกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ตกด้วย เฮียเดินหายไปไหนแล้วไม่รู้ บ้านที่เหมียวนอนนะคะ มี4หลัง แบบบ้านที่เหมียวนอนมี4หลัง เหมียวนอนหลังที่4 แต่ไม่แน่ใจว่า ทั้งหมดมีกี่หลัง เดี๋ยวไว้ไป ถามก่อน <laughs> ทำไมชอบความต้นไม้เยอะ ดีจัง ใส่เขียว ใส่เขียว เราเคยขึ้นไปที่ ทุ่งกังหันลมแล้วนะคะ ต้นไม้เยอะมาก นู่นเฮียอยู่นู่น กำลังถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกอยู่ สวยมาก วิวดีเงียบและสงบมากๆ สวยเลย แล้วเราเดินเลยสายเสาไฟไปไหน เมื่อกี้น้องหมูบอกว่า น่าจะอยู่ตรงนู้น สวยสวยสวย พระอาทิตย์กำลังลับริมเขาพอดี เดี๋ยวรอดูคลิปจากเฮียนะคะ มาแล้วตึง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  หมูกระทะริมเขา แหว หมูกระทะริมเขาที่คุณเฮียต้องการ
จะเปิดต่อ
พร้อมหิวค่ะ
หิวแล้ว
วิวดีมากวิวดีดูจากกล้องยังเห็น
อืม
แนวเขาอยู่เลยอ่ะ สวยสวยสวย
อืม
เราต้องมีหมูกระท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 ะ ขอตัวไปกินก่อนนะครับ
ขึ้นมาเขาค้อต้องกินหมูกระทะ
<laughs> อะไรนะขออีกที
ขึ้นเขาทุกที่ต้องกินหมูกระทะ
<laughs>
ไม่งั้นไม่ได้ feel
ไปเขาคู่กับหมูทะค่ะ
เออ
มีเขาต้องมีหมู
จะเขาจะดอยจะม่อนเนี่ยต้องหมูกระทะ
ต้องมีหมูกระทะนะคะ
ครบทุกภาษาอย่าง มีเขามีดอยมีม่อนแล้วมีอะไรภู
<laughs> โอเค
<laughs> เขาดอยม่อนภูภู
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
เออ
ที่นี่คือเหลียงซานนะคะ คาเฟ่ใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับเป็นคาเฟ่ครับเปิดใหม่
ก็คือ ค่าเข้าอ่ะคนละ100 บาท แล้วก็จะ
ขอบคุณครับ
เอาค่าเข้าตรงนี้เลย จ่ายค่าเข้าตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะให้ อันนี้มา เดี๋ยว พอดีข้างล่างที่จอดรถมันเต็ม เขาน่าจะให้เราขึ้นมาข้างบนเลย ด้วยว่ารถเราคันใหญ่ <laughs> เขาก็จะให้เราเลย แล้วก็อันเนี้ยค่ะ เอาไปซื้อเครื่องดื่ม เอาไปแลกเครื่องดื่มได้
อืม
ข้างบน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะคะ นู่นมันอยู่บนนู่น เขาเหลียงซานคอฟฟี่ฮิล
ให้จอดตรงนี้
อ๋อเขาให้เรามาเบรก
ใช่
ชั้น2โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อย
น้องแบบ
แล้วเขาก็จะให้เราขึ้นรถกระบะของที่นี่
ใช่
พาเราขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
แล้ว
วิวคือแบบ อันนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอรถกระบะ 4 wheel ของทาง Coffee ของทางคาเฟ่พาเราขึ้นไปข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีคนมารอแบบนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของเหลียงซานคอฟฟี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคูปองเนี่ยนะคะ มาแลกกาแฟและเครื่องดื่ม เขาก็จะมีเมนูแล้วมีเค้กด้วย มีไอติม คนเยอะนิดนึงนะคะ เหมือนมันยังใหม่อยู่เนาะ ก็เลยจะมีคนใช่ มันยังใหม่อยู่
ใช่
มันก็จะแบบคนเยอะๆหน่อยเนี่ยเนาะ
คนเยอะมาก เฮ้อ
มีครัวซองด้วยอ่ะ
เอาเลย
เอาแล้ว อันใหญ่มากเลยอะ
กินหมดทุกอย่างกินหมดทุกอย่างที่ขายมา
หิวแล้วด้วย อันนี้ก็จะเป็นตู้ขนมเค้ก มีครัวซองด้วยอ่ะอันเท่าไหร่เดี๋ยวลองสั่งกินดู ทำไมเราหิว อันนี้จะเป็น อะไรอ่ะ น่าจะอ๋อขายไวน์ ขายไวน์แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่ไม่มี ก็อันนี้เป็นด้านบน ส่วนใหญ่ทุกคนก็คือจะนั่งริมริมอยู่แล้วนะคะสวย ใช่ เราไปนั่งตรงนู้นก็ได้ไหม เพราะว่าไม่มีแล้วอ่ะเนี่ย วิวดีวิวดี วิวดีวิวดี ตรงนี้ร้อนไหมขึ้นไปข้างบนดีกว่าเนาะ ไป วิวดีวิวดี วิวดีมาก นี่ไง
บ้าง
วิวสวยนะ
เออวิวสวยใช่ใช่
เนาะวิวสวยดี วิวสวยวิวสวย อันนี้เราได้เครื่องดื่มแล้วค่ะ
อ่ะยกขึ้นมาให้ดูหน่อย
ของเฮียเป็น อเมริกาโน่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอเมริกาโน่เย็นครับ
ของแบมเป็นมัทฉะลาเต้
มัทฉะลาเต้จ้ะ
อันนี้คือเราใช้คูปองที่เราจ่ายคนละ100
ใช่
ขึ้นมา
อืม
เดี๋ยวเราครัวซองมีครัวซองสองอัน
โอเค
สัญญาณที่ท่านเรียกดังขึ้นแล้วกรุณาไปรับขนมด่วน มาแล้วจ้าอันนี้คือครัวซองที่เราสั่งเพิ่มนะคะด้วยความหิวของเรา <laughs> ประมาณนี้ เราจ่ายเพิ่มอีก250 บาท สำหรับครัวซอง2อัน กินก่อนนะหิว แวะมื้อกลางวันแป๊บหนึ่งนะคะได้ยินแต่เสียงจานก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้ง <laughs> อันนี้อยู่ร้านอะไรอ่ะ นิวไก่ย่างบัวตอง
นิวบัวตอง ใช่
ฝั่งอะไรอ่ะนี่ฝั่งไหนนะฝั่งหนึ่ง ฝั่งสองฝั่งอะไรวะ
เออ เราฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
อันนี้เป็นนิวไก่ย่างบัวตอง ครั้งที่แล้วเราจะกินฝั่งโน้นแล้วเราก็ไม่ได้กินสองทีละวันนี้ก็ไม่ได้กินร้านนู้นปิดมันเขาสลับวันกันนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าเราจะกินอะไร มาเลย เริ่มด้วยแกงเห็ดเผาะซึ่งเห็ดเผาะหายไปแล้ว3 ลูก <laughs> อันนี้ลาบหมูค่ะใครที่ขายไม่ได้ตำปูปลาร้านะคะ
โดนกบ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อ
เมนูพิเศษ
ยำถั่วพู
ต้นถั่วพูครับ
ใช่แล้วนี้ก็คือที่ขายไม่ได้ก็คือไก่ย่างวิเชียรบุรีนั่นเอง
ปกติไม่มี
ต่อด้วยตำไทยของคุณพงศักดิ์สีแซ่บมากเลยดูสี
ตำไทย สุดยอด
เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ
อันนี้ข้าวเหนียวนะครับ <laughs> อยู่ในห่ออยู่ในห่อ
ข้าวเหนียวค่ะ
เอาต่อโอเค อร่อยมาก
อร่อยมากอ่ะ นัวนัวตำปอปูปลาร้าแบบ
เหนียวเหนียวอืม อร่อยทุกอย่างเลย
ปลาร้านัวมาก
เลิศ
แกงเห็ดเผาะก็อร่อย ขออภัย แกงเห็ดเผาะก็อร่อย เราใจมาก แซ่บแซ่บแซ่บทุกอย่างแซ่บมาก
อืม มีเมนูพิเศษไหมอันไหนให้
ทำปูปลาร้า
แล้ว
แซ่บเราใจอร่อยนัวมาก
ของเฮียนี่ ยกให้ลาบหมูครับ
ลาบหมูอร่อยแบบเข้มข้นนะคะอ๋อแกงเห็ดเผาะก็อร่อย
อืม อืมใช่
เข้มข้นมวกเข้มข้นแบบเข้มข้นเข้มข้น
ใช่ อืม
อร่อยหมดโต๊ะนี่หมดโต๊ะเลยไม่เหลือเลย ดูจากสารรูปแล้ว
เกลี้ยง
สภาพแล้วไม่มีอะไรเหลือ
เหลือนิดๆหน่อยๆ
ทั้
กินหมดทุกคำไม่ไหวฮะ สั่ง
งหมด565 บาท
อ่าแล้ว
ราคาดีรสชาติเลิศ
อ่า
ไม่แปลกใจที่ทุกคนมาเส้นเขาค้อต้องแวะนะเขามีสองฝั่งนะคะ
ใช่
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นฝั่งโน้น
ฝั่งโน้นชื่อกุหลาบดอกไม้
กุหลาบดอกใหม่ บัวตองอีกอย่างนะ
ทางนู้นเป็นนิวบัวตองนิวไก่ย่างบัวตองอยู่ฝั่งนี้
นิวไก่ย่างบัวตองกุหลาบดอกใหม่ส่วนแล้วก็
ขาเข้ากรุงเทพ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งเป็นวันธรรมดา
อืม
อะไรต้องโดนต้องโดนใครมาก็ต้องโดนอร่อยมากแซ่บเวอร์
โน้น โน้น อ่า
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศตรงนู้นนะคะ
บัวตอง
ร้านใหญ่มากเลยนะคะตอนแรกเห็นขับรถผ่านนึกว่าร้านเล็กๆเนาะ
อืม
พอเข้ามาโอ้อลังการมาก
เออพี่เขาอยู่ข้างใน
นี่ครั้งแรก ที่เรามาที่เราได้กิน
อืม
รอบที่แล้ววนไปค่ะไม่ได้กิน
อ่ะใช่
งั้นเราจะปิดทริปกรุงเทพเชียงใหม่สุโขทัยเพชรบูรณ์ 7-8 วันที่ร้านส้มตำ
เอาอีกแล้วจำลืมชื่อร้านทุกที
ไก่ย่างบัวตองนะคะ
เขาเรียกชื่อร้านนิวไก่ย่างบัวตอง
นิวไก่ย่างบัวตองเดี๋ยวเราปิดทริปกันที่นี่นะแล้วเดี๋ยวไปรอดูว่าคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ
อืม
บ๊ายบาย